ในโลกธรรมชาติ การตั้งครรภ์ลูกหลานดูเหมือนจะเป็นหน้าที่ของเพศหญิงมาโดยตลอด อย่างน้อยในสังคมมนุษย์เราก็เป็นเพศหญิงที่รับบทบาทความเป็นแม่ แต่ทว่าในปี สองพันยี่สิบ ได้เกิดเหตุการณ์ใหญ่ขึ้นกับร่างกายของหนุ่มน้อยอเมริกันธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง เขาเติบโตมาจนอายุครบ สิบแปด ปี แต่ผู้ชายอย่างเขากลับตั้งครรภ์โดยไม่คาดฝัน คุณแม่ที่เป็นชายแท้ไม่ได้มีอยู่แค่ในหนังสือหรือนิยายเท่านั้น แล้วเป็นเพราะเหตุใดกันแน่ ถึงทำให้โชคชะตาของเด็กหนุ่มรายนี้เกิดหักเหเป็นเช่นนี้ไปได้ และที่นี่คือรายการบันทึกพิศวง วันนี้เราจะมารับชมเรื่องราวของมิกกี้ชาแนล คุณแม่ข้ามเพศกันนะคะ เมื่อ สิบแปด ปีที่แล้ว ณ เมืองบอสตัน รัฐแมสซาชูเซตส์ มิกกี้ซึ่งเดิมทีควรจะเกิดเป็นเด็กผู้หญิงแต่กลับไม่คาดฝันว่าพอมิกกี้คลอดออกมากลับกลายเป็นเด็กผู้ชาย ตามคำบอกเล่าของพ่อแม่มิกกี้ ก่อนหน้าที่มิกกี้จะคลอด พวกเขาได้ทำการอัลตราซาวด์ดูเพศลูกในท้องแล้ว หมอในตอนนั้นบอกกับแม่ของมิกกี้อย่างมั่นใจว่า เด็กที่กำลังจะคลอดเป็นเด็กผู้หญิง แต่พ่อแม่ที่อดทนรอมาสิบเดือน อุ้มลูกสาวของตัวเองขึ้นมาก็ต้องเหวอ ทำไมลูกน้อยถึงเป็นเด็กผู้ชายไปได้ พ่อแม่ของมิกกี้เข้าใจไปว่าหมอไร้ฝีมือ วินิจฉัยเพศผิดพลาด จึงไม่ได้สืบสาวราวเรื่องอะไร และเลี้ยงดูมิกกี้เหมือนเหมือนกับเด็กธรรมดาทั่วไปคนหนึ่ง ซึ่งพ่อแม่ของมิกกี้ก็ไม่เคยรู้สึกว่ามิกกี้มีอะไรต่างกับเด็กผู้ชายคนอื่น แต่ตัวมิกกี้เองกลับรู้สึกตั้งแต่แรกแล้ว ว่าดูเหมือนงานอดิเรกของตัวเองจะต่างไปจากผู้คนรอบตัวตอนห้าขวบ เขาเคยขโมยใช้ลิปสติกของแม่ แถมยังเอากระเป๋าถือของแม่มาโพสท่าถ่ายรูปอีกด้วย และเนื่องจากบั้นท้ายกับกระดูกเชิงกรานใหญ่กว่าเด็กผู้ชายคนอื่นในโรงเรียน ทำให้รูปลักษณ์ภายนอกของมิกกี้ ดูแล้วค่อนไปทางเด็กผู้หญิง สิ่งนี้ทำให้มิกกี้รำคาญใจไม่น้อย เขาเคยถูกเด็กบางส่วนกีดกันจากกลุ่ม แถมยังใช้คำพูดบูลลี่เพศสภาพมาเรียกเขาถึงแม้ว่าในตอนนั้น มิกกี้จะยังไม่เข้าใจความหมายของคำพวกนี้ แต่มันก็ยังคงนำมาซึ่งภาระทางใจให้แก่มิกกี้ไม่น้อยเลย เขารู้แต่เพียงว่าตัวเองถูกกีดกันจากกลุ่ม เพราะว่าตัวเองไม่แมนพอ อีกทั้งยังรู้สึกได้ว่าตัวเองไม่มีอารมณ์พลุ่งพล่านวู่วาม เหมือนเด็กผู้ชายวัยเดียวกัน แต่ถึงแม้จะเป็นเช่นนี้ เขาก็ยังสังเกตไม่เจอว่าร่างกายของตัวเองผิดปกติที่ตรงไหน จนกระทั่งต่อมาหลังจากนั้น เขาเริ่มใคร่ครวญถึงสาเหตุที่ตัวเองต่างจากคนอื่นๆ ซึ่งผลสุดท้าย มิกกี้ก็ค้นพบความลับที่แฝงเร้นอยู่ภายในร่างกายตัวเอง ว่าความจริงแล้วตัวเองไม่ได้ชอบผู้หญิง แต่ชอบผู้ชาย แท้จริงแล้วตัวเองเป็นคนรักเพศเดียวกัน มิกกี้เข้าใจว่านี่คือสาเหตุที่ตัวเองเข้ากับกลุ่มเพศชายไม่ได้มาตั้งแต่ต้น เขายอมรับตัวตนความเป็นคนรักเพศเดียวกันของตัวเองด้วยความยินดี ในตอนที่เขาอายุ สิบสาม ปี เขายังได้เปิดเผยเรื่องที่ตัวเองเป็นคนรักเพศเดียวกัน ต่อหน้าพ่อแม่อย่างตรงไปตรงมา ซึ่งในตอนแรกที่ได้ฟังเรื่องราว พ่อแม่ของมิกกี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดี แต่พอลองนึกถึงพฤติกรรมแปลกๆของลูกชาย ก็มีคำอธิบายในที่สุด และไม่คัดค้านอะไรอีก แรกเริ่มเดิมที การเป็นคนรักเพศเดียวกัน คือสิ่งที่มิกกี้เข้าใจมาตลอด ว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้ตัวเองต่างไปจากกลุ่มผู้ชาย และต้องทนใช้ชีวิตอย่างอึดอัด แต่เมื่อถึงปี สองพันสิบเก้า ในขณะที่ตรวจสุขภาพ มิกกี้ในวัย สิบเจ็ด ปี ก็ค้นพบความจริงที่ทำให้ทุกคนต้องตื่นตะลึง ช่วงหลายปีก่อนหน้านั้น มิกกี้พบว่าทุกครั้งหลังจากที่ปัสสาวะและมีความสัมพันธ์ ร่างกายจะเกิดความไม่สบายตัวแบบที่อธิบายไม่ถูก และเนื่องจากเป็นกังวลว่าจะติดเชื้อ มิกกี้เลยไปโรงพยาบาล เพื่อทำการอัลตราซาวด์ท่อปัสสาวะ แต่ในขณะทำการตรวจอยู่นั้น สีหน้าของหมอก็แปลกขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งเจออะไรบางอย่าง หลังจากที่อัลตราซาวด์เสร็จแล้ว หมอก็นิ่งเงียบอยู่นาน ก่อนจะเอ่ยปากบอกกับมิกกี้ว่า ถึงแม้คุณจะดูเหมือนผู้ชาย แต่ความจริงแล้ว คุณมีระบบสืบพันธุ์เพศหญิงซ่อนอยู่ ปากมดลูก รังไข่ มดลูกและท่อนำไข่ มีครบหมด พอมิกกี้ได้ฟังคำพูดของหมอแล้ว ก็นิ่งอึ้งไป สงสัยว่าหมอจะอ่านนิยายมากไปแน่ๆ เลยมาพูดล้อเล่นกับเขา แต่ถัดจากนั้นหมอก็เสริมอีกว่า ถ้าหากคุณคิดที่จะเป็นผู้หญิง คุณก็ถึงขั้นที่ตั้งครรภ์ให้กำเนิดบุตรได้ จังหวะเดียวกันกับที่พูดนั้น หมอก็ชี้หน้าจอแสดงผลไปพร้อมๆกันด้วย ภาพมดลูกชัดแจ๋ว ปรากฏอยู่ในตำแหน่งช่องท้องส่วนล่าง คราวนี้มิกกี้มองดูหน้าจอ พร้อมกับตะลึงงันอยู่พักใหญ่ เป็นผู้ชายมา สิบเจ็ด ปี อยู่มาวันหนึ่ง หมอกลับบอกว่าเขาสามารถให้กำเนิดลูกแบบผู้หญิงได้ มันช่างน่าเหลือเชื่อเกินไป ตกลงแล้วตัวเองเป็นชายหรือหญิงกันแน่ แต่พอหมออธิบายลงลึกไปอีกขั้น มิกกี้ถึงได้กระจ่างว่าที่แท้ตัวเองก็เป็น Persistent Mullerian Duct Syndrome หรือ พี เอ็ม ดี เอส ซึ่งเป็นโรคที่ติดตัวมาแต่กำเนิด และพบได้น้อยมาก ผู้ที่เป็นโรคชนิดนี้จะมีระบบสืบพันธุ์ทั้งสองเพศ แต่ระบบสืบพันธุ์เพศหญิงของผู้ป่วยจะหลบซ่อนอยู่ภายในร่างกาย แต่ผู้ที่ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็น พี เอ็ม ดี เอส แม้ว่าจะมีรังไข่ มดลูก และอวัยวะอื่นๆ แต่มักจะไม่มีปากช่องคลอด ดังนั้นเมื่อดูจากลักษณะภายนอกแล้วก็จะเป็นเด็กผู้ชายทั่วๆไป แต่การตั้งครรภ์และให้กำเนิดบุตรก็สามารถทำได้ด้วยวิธีการบางอย่าง เช่น การทำเด็กหลอดแก้วและผ่าคลอด ดังนั้น ฉากที่ผู้ชายตั้งครรภ์ในหนังคอมเมดี้เรื่องจูเนียร์ของอาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์นั้น ถ้าหากเป็นผู้ที่เป็น พี เอ็ม ดี เอส แล้วล่ะก็ ย่อมสามารถเกิดเป็นความจริงได้ คำถามคงเกิดขึ้นตามมาว่า ในเมื่อผู้ที่เป็น พี เอ็ม ดี เอส มีระบบสืบพันธุ์สองเพศ แถมบางคนยังสามารถตั้งครรภ์ได้ด้วย อย่างนั้นแล้วพวกเขาจะมีประจำเดือนเหมือนเหมือนกับเพศหญิงปกติหรือไม่ ซึ่งคำตอบก็คือ มีได้ค่ะ ซ้ำยังไม่ใช่เพียงแค่มีประจำเดือนด้วย เพราะบางทีก็อาจจะมีอาการประจำเดือนมาไม่ปกติ เพียงแค่ประจำเดือนของพวกเขาจะถูกขับออกมาทางปัสสาวะ หรือของเหลวในร่างกายอื่นๆ สมัยก่อนเคยมีผู้ที่เป็น พี เอ็ม ดี เอส รายหนึ่ง พบว่าปัสสาวะของตัวเองเป็นสีแดง เขาตกใจจนต้องรีบไปโรงพยาบาล ซึ่งหลังจากที่หมอได้รับฟังอาการแล้ว ทีแรกก็เข้าใจว่าเป็นสัญญาณของมะเร็งกระเพาะปัสสาวะ และรีบให้เขาทำการตรวจลึกลงไปอีกระดับ ซึ่งผลการตรวจนั้นเป็นลบ และพอตรวจละเอียดลงไปมากขึ้น ถึงได้พบว่า ภายในร่างกายของเขามีระบบสืบพันธุ์เพศหญิงที่ครบถ้วน แต่อย่างไรก็ตาม ไม่ใช่ว่าผู้ที่เป็น พี เอ็ม ดี เอส จะมีประจำเดือนกันหมดทุกคน เพราะยังมีบางกลุ่มที่ไม่มีประจำเดือนแบบเดียวกันกับมิกกี้ เนื่องจากประจำเดือนจะเริ่มปรากฏเมื่อเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นเท่านั้น ดังนั้นผู้คนจำนวนมากจึงสังเกตไม่พบความผิดปกติในร่างกายตัวเองในวัยเด็ก บางคนถึงขั้นที่เพิ่งจะค้นพบความลับในร่างกายตัวเอง ในตอนเข้าสู่วัยกลางคนแล้วก็มี ถ้าหากไม่เป็นไส้เลื่อนขาหนีบ หรือเกิดภาวะมีบุตรยาก ทั้งชีวิตก็อาจจะไม่มีวันรู้ชัดได้เลย สิ่งกระตุ้นทำให้เกิดพฤติกรรมแปลกๆ ในช่วงวัยรุ่นที่ควรเอ่ยถึงก็คือ โรคที่ติดตัวมาตั้งแต่กำเนิด ซึ่งพบได้ยากโรคนี้นั่นเอง หลังจากที่โรคดังกล่าวถูกค้นพบในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า มีเคสที่ถูกรายงานนับจนถึงปัจจุบัน เพียงแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าเคสเท่านั้น ชวนให้ฉงนถึงความมหัศจรรย์ของชีวิตจริงๆ เมื่อพิจารณาถึงสุขภาพของมิกกี้แล้ว หลังจากที่หมอตรวจพบว่าเขาเป็น พี เอ็ม ดี เอส ได้เคยแนะนำให้เขาทำการผ่าตัดเอามดลูกออก ซึ่งทีแรก มิกกี้ก็คิดที่จะทำตาม แต่ในระหว่างการตรวจโดยละเอียด เรื่องบางอย่างก็เปลี่ยนแปลงความคิดที่จะเอามดลูกออก เมื่อหมอบอกกับเขาว่า แม้ว่าเขาจะมีระบบสืบพันธุ์ทั้งสองเพศ แต่ระบบสืบพันธุ์เพศชายเป็นหมัน แต่บรรดาอวัยวะเพศหญิง เช่น รังไข่ กลับสมบูรณ์ปกติ มิกกี้ซึ่งคิดจะเอามดลูกออกในตอนแรก จึงต้องหวนกลับมาทบทวนความคิดใหม่ ว่าควรที่จะรักษาเพศไหนเอาไว้กันแน่ ซึ่งหลังจากใคร่ครวญอย่างสงบสักระยะแล้ว เขาก็ฉุกคิดขึ้นมาได้ว่า ถ้าหากระบบสืบพันธุ์เพศชาย มันไม่อาจทำงานได้ตามปกติแล้วแล้วก็ นอกเสียจากตัวเขาจะขอตั้งครรภ์เองแล้ว ชีวิตนี้คงไม่อาจมีลูกเป็นของตัวเองได้แน่ ในตอนที่มิกกี้ยังเป็นเด็ก พ่อแม่ให้เวลาอยู่กับเขาน้อยมาก ด้วยเหตุนี้จึงส่งผลให้ความผิดปกติทางร่างกายของเขาถูกละเลย เขาชอบรับบทบาทเป็นพ่อแม่ ดูแลเด็กคนอื่นๆมาตั้งแต่เด็ก เขาเคยจินตนาการว่าสักวันหนึ่ง เขาจะได้กลายเป็นพ่อคนจริงๆ หากแต่ในตอนนี้การเป็นพ่อคนดูเหมือนจะเป็นไปได้ยากแล้ว แต่เขาก็ยังสามารถเป็นแม่คนได้ มิกกี้วัย สิบแปด ปีในเวลานั้นจึงกล่าวว่า ก่อนที่จะทำการผ่าตัด เขาจะไม่ปฏิเสธโอกาสที่จะมีลูกเด็ดขาด ถ้าไม่มีลูกตอนนี้ หลังจากนี้คงหมดโอกาสแล้ว ดังนั้นเขาจึงติดต่อกับโรงพยาบาล ทำการผ่าตัดทำเด็กหลอดแก้ว ถึงแม้หมอจะแจ้งเขาอย่างชัดเจนว่า โอกาสสำเร็จมีแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นก็ตาม แต่เขาก็ยังอยากจะลองดู เมื่อชมถึงตรงนี้แล้ว ดิฉันทราบค่ะ ว่าทุกคนจะต้องสงสัยกันแน่ๆ ว่าในเมื่อมิกกี้ไม่มีปากช่องคลอด แล้วจะคลอดลูกได้อย่างไร คลอดด้วยวิธีการไหน เด็กที่คลอดเป็นลูกของใคร วิธีการที่มิกกี้ใช้คือ การทำเด็กหลอดแก้วหลายขั้นตอน รวมถึงการทำอิกซี่ ซึ่งพ่อของเด็กคือผู้บริจาคที่ได้คัดเลือกมาอย่างดี หมอจะนำสเปิร์มฉีดเข้าไปในไข่โดยตรง จากนั้นจึงทำการปลูกถ่ายตัวอ่อนในท่อนำไข่ ด้วยวิธีการที่เรียกว่า ซิฟต์ ซึ่งเป็นการฉีดตัวอ่อนเข้าไปในท่อนำไข่ ผ่านทางการผ่าตัดช่องท้อง หลังจากขั้นตอนอันสลับซับซ้อนนี้แล้ว มิกกี้ก็ตั้งครรภ์ลูกชายอย่างสุดมหัศจรรย์ อีกทั้งรูปลักษณ์ภายนอกก็ใกล้เคียงแม่คนมากขึ้น เวลาปกติ มิกกี้จะกินเอสโตรเจนที่แพทย์สั่ง เพื่อช่วยในระหว่างการตั้งครรภ์ มิกกี้ยอมรับสภาพบุคคลสองเพศในตัวเองด้วยความเต็มใจ และเฝ้าคอยการลืมตาดูโลกของลูกน้อยทุกวัน ในตอนที่ให้สัมภาษณ์ มิกกี้กล่าวว่า ฉันอยากเดินไปพร้อมกับเขา ตั้งแต่ก้าวแรกของเขา ไปจนประโยคแรกของเขา เรื่อยไปจนถึงเขาเรียนจบมหาวิทยาลัย ฉันอยากสนับสนุนเขาในทุกๆการตัดสินใจของชีวิตและในทุกๆเรื่อง แต่มิกกี้ในวันนี้ยังไม่ค่อยแน่ใจนักว่าตัวเองเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงกันแน่ และตัวเองคือผู้ชายที่กำลังตั้งครรภ์ หรือว่าเป็นผู้หญิงที่มีอวัยวะเพศชายกันแน่ ในระหว่างการตั้งครรภ์เขานึกอยู่เสมอว่า บางทีการตรวจดูเพศตอนที่เขาคลอดในตอนแรกอาจจะผิดพลาด บางทีตัวเองอาจจะเป็นผู้หญิงมาตั้งแต่แรก ซึ่งถ้าหากเป็นแบบนั้นเขาก็ไม่ใช่ผู้ชายรักร่วมเพศ แต่เป็นผู้หญิงที่รักคนต่างเพศ ซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นประเด็นปัญหาความรับรู้ทางเพศ จำเป็นต้องให้ตัวมิกกี้ค่อยๆใคร่ครวญเอง แต่ไม่ว่าอดีตจะเป็นอย่างไรก็ตาม มิกกี้ก็ตัดสินใจแล้วว่าจะทำการผ่าตัดหลังจากคลอดลูก เพื่อใช้สถานะความเป็นแม่ลูก และความเป็นผู้หญิง ข้ามผ่านกับชีวิตหลังจากนี้ อายุเพียงแค่ สิบแปด ปี ก็ต้องพบเจอกับเรื่องราวพลิกผันแบบหน้ามือเป็นหลังมือ ทั้งการเป็นผู้หญิงที่กลายเป็นเพศชาย การเป็นผู้ชายที่ตั้งครรภ์ การเป็นผู้ชายที่กลายเป็นเพศหญิง เทียบได้กับหนัง comedy over over สักเรื่องได้เลยทีเดียว ซึ่งนอกจากชายกลายเป็นหญิงแล้ว จริงๆ ในอดีตยังเคยเกิดเรื่องราวของหญิงกลายเป็นชายด้วย หญิงอินเดียรายหนึ่งแต่งงานมาหลายปีแต่ไม่ท้องเสียที และพบว่าแท้จริงแล้วตัวเองเป็นผู้ชาย หลังไปตรวจที่โรงพยาบาลเนื่องจากปวดท้องน้อย จากข้อมูลที่มี หญิงรายดังกล่าวมีอายุ สามสิบเอ็ด ปี แต่งงานมาหลายปีแล้ว แต่กลับไม่เคยตั้งครรภ์เลย แต่พอหลังจากที่ไปตรวจในโรงพยาบาล แพทย์ก็พบว่าผู้เป็นภรรยารายนี้ดูเหมือนจะมีอาการของโรคที่ชื่อว่า blind vagina หลังจากที่พบอาการดังกล่าว แพทย์ก็ส่งเธอไปรับการตรวจยีนในเชิงลึกทันที และผลการตรวจก็แสดงชัดว่า ผู้หญิงที่แต่งงานกับสามีมาหลายปีรายนี้ มีโครโมโซม เอ็กซ์ วาย แบบเพศชาย ไม่ใช่ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แบบเพศหญิง แถมแพทย์ยังพบอวัยวะเพศชายในร่างกายของผู้หญิงรายดังกล่าวอีกด้วย โดยที่แพทย์อธิบายว่า เธอเป็นโรคชนิดหนึ่งที่เรียกว่า กลุ่มอาการต่อต้านแอนโดรเจน ซึ่งเป็นโรคทางพันธุกรรมชนิดหนึ่ง กลุ่มอาการที่ว่านี้โดยมากแบ่งเป็นสองแบบ แบบแรกเรียกว่า กลุ่มอาการต่อต้านแอนโดรเจนบางส่วน ส่วนอีกแบบหนึ่งเรียกว่า กลุ่มอาการต่อต้านแอนโดรเจนสมบูรณ์ ซึ่งผู้หญิงรายนี้เป็นแบบ พี เอ ไอ เอส คือแบบหลัง ลักษณะภายนอกของเธอดูไม่ต่างกับผู้หญิง แต่ภายในร่างกายจะซ่อนอวัยวะเพศชายเอาไว้ ไม่มีมดลูกกับรังไข่ ดังนั้นว่ากันโดยพื้นฐานแล้ว ร่างกายของเธอแท้จริงแล้วเป็นผู้ชายนั่นเอง กลับมาที่เรื่องของมิกกี้ ทุกวันนี้แม้ว่าจะไม่มีข่าวคราวเกี่ยวกับตัวมิกกี้บนโลกออนไลน์มานานแล้ว แต่โลกออนไลน์ก็ยังคงแสดงความเห็นกันอยู่ ชาวเน็ตบางคนคิดว่า นี่ก็แค่เป็นการสร้างกระแสของสื่อมวลชน จริงๆแล้วเขาไม่ได้ตั้งครรภ์ ส่วนชาวเน็ตบางคนก็บอกว่า อัตราการแท้งของการตั้งครรภ์แบบนี้สูงมาก บางทีมิกกี้อาจจะแท้งลูกไปแล้ว แต่ชาวเน็ตส่วนใหญ่ก็ยังเชื่อว่ามิกกี้คลอดลูกของตัวเองโดยปลอดภัยแล้ว และอวยพรให้กับพวกเขา เรื่องราวยังคงไม่มีความคืบหน้าเพิ่มเติม แต่ทว่าไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ขอแค่มีสุขภาพแข็งแรง มีครอบครัวและเพื่อนอันเป็นที่รัก แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว และหวังว่าสังคมจะไม่เลือกปฏิบัติกับคนกลุ่มนี้ เพราะพวกเขาแค่ผิดปกติทางร่างกายเท่านั้น ทุกคนคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคะ กระดานคอมเมนต์ของเรายังว่างอยู่ ถ้าหากชื่นชอบรายการของเรา อย่าลืมกดไลค์และแชร์กันเยอะๆนะคะ และที่นี่คือรายการบันทึกพิศวง พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ